สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักภารกิจหลักของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อีกภารกิจหนึ่งคือ บริการวิชาการชุมชนและสังคม และในวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับชุมชนต้นแบบวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยววิถีเกษตรกำแพงแสน ตำบลห้วยขวาง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม และเราจะมาพบกับประธานวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยววิถีเกษตรกำแพงแสน คุณสมหวังสาวทรัพย์ค่ะ
สวัสดีค่ะที่นี่ชุมชนต้นแบบนะคะ วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยววิถีเกษตรกำแพงแสนนะคะ ก็คือจะอธิบายถึงเรื่องทำไมถึงได้เป็นท่องเที่ยววิถีเกษตรกำแพงแสนนะคะ ความเป็นมาเนื่องจากว่าเราได้ร่วมกันประชุม เนื่องจากมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ แล้วก็สมาชิกที่ในชุมชนของเราเนี่ยค่อนข้างจะชักหน้าไม่ถึงหลังหมุนไม่ทัน ทีนี้ต้องขอบคุณทางมหาลัยเกษตรนะคะทั้งอาจารย์ปุ้ยแล้วก็ทั้งคณะอาจารย์เปิ้ลดรสานะคะ แล้วก็น้องๆที่มาช่วยให้มาวิเคราะห์แล้วก็มาต้องการว่าความต้องการของชุมชนน่ะต้องทำยังไงเพื่อจะให้ชุมชนมีรายได้มากขึ้น เนื่องจากว่าชุมชนหมู่ 6 บ้านราชแพรกนะคะ เรามีศูนย์เรียนรู้หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จักสานนะคะ เส้นพลาสติกแล้วก็ต้นปือนะคะ แล้วมีหั่นขิงหั่นกระชาย แล้วก็ขนมไทย โดยเฉพาะมะพร้าวตัดหัวที่สามารถทำรายได้ให้ชุมชน แล้วก็พอทำตรงนี้ปุ๊บเนี่ยทำให้นักศึกษาทั้งต่างๆ มหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นครที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏแล้วก็หลาย ๆ อีกมหาวิทยาลัยนะคะ โดยเฉพาะต้องขอบคุณทาง มหาลัยเกษตรที่ให้น้องๆทั้งเกษตรหลายๆรุ่นนะคะลงมาพื้นที่เพื่อมาวิเคราะห์ว่าอันไหนที่มาปรับปรุงเพื่อให้มาดูแล้วทำให้ชุมชนมีรายได้ก็มันก็เกิดได้จริงๆช่วงนั้นเรียกว่าคนมาดูมากมายเลยแล้วทำให้เป็นศูนย์เรียนรู้ทำให้ก่อเกิดรายได้ทำให้ชุมชนนี้มีรายได้มากขึ้นทุกคนปรับพื้นที่ใหม่หมดเลยเพื่อให้มีความต้องการของที่ว่า คือพอเขามีรายได้ไง พอเขามีรายได้แล้วเขาก็ ทำให้พื้นที่ตัวเองเนี่ยดีขึ้นเขาก็มีความดีอกดีใจแล้วทุกคนปรับพื้นที่แล้วก็ทำให้น่าดูขึ้นคนที่คิดว่าอาหารก็จะปรับให้มันดีขึ้นแล้วก็ทำให้ขายได้ มากขึ้นโดยเฉพาะคนมาดูงานนี่โอ้โหสุดยอดนะคะทุกคนก็จะชื่นชมมีทั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ที่ก่อเกิดรายได้ทำให้ชุมชนมีรายได้มากขึ้นทำให้ชุมชนของเรานี่สามารถมารวมตัวแล้วก็บุกเบิกขึ้นมาเนี่ยทุกคนปลื้มใจว่าทำให้รายได้ของเรามากขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นนะคะแต่ต้องขอขอบคุณนะคะทั้งหลายทั้งแหล่มาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยเฉพาะอาจารย์ปุ้ยนะคะ ค่ะคือเราได้เชื่อมโยงกับเครือข่ายนะคะโดยเฉพาะรพสต.บ้านสองห้องแล้วก็ อบต.ตำบลห้วยฝางนะคะนายกของเราก็น่ารักมากนะคะแล้วก็ร่วมกับกลุ่ม บ้านหมู่7นะคะสวนปันสุขแล้วก็หมู่18นะคะของความโชคดีเราก็เลยมาร่วมกันจดวิสาหกิจชุมชนนะคะ ให้เป็นชุมชนต้นแบบวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยววิถีเกษตรกำแพงแสนนะคะหลังจากที่จดแล้วนะคะเป็นอะไรที่น่าปลื้มมากต้องขอบคุณธนาคารออมสินนะคะขอบคุณอาจารย์ปุ้ยขอบคุณดร.สาขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะคะที่มาช่วยกันวิเคราะห์และมาช่วยกันคือให้วิสาหกิจชุมชนเนี่ยออกมาดูดีที่สุดค่ะต้องขอขอบคุณน้องๆมหาวิทยาลัย เกษตรศาสตร์ กำแพงแสนนะคะแล้วก็มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่าพระจันทร์นะคะที่ลงมาช่วยทำระบบนะคะแล้วก็ทำบัญชีแล้วก็ประชาสัมพันธ์ออกทั้ง TikTok ทั้ง LINE ทั้งเฟซนะคะเพื่อให้คนรู้จัก แล้วก็ทำให้คนหน่วยงานให้ภาครัฐเนี่ยต่างๆนะคะลงมาพื้นที่มาดูแล้วก็รู้จักแล้วก็มาเที่ยวมากขึ้นทำให้ชุมชนมีรายได้มากขึ้นค่ะ